คณะสถาปัตย์ม.กรุงเทพนะครับจะเปิดเป็นปีแรกในปีนี้นะครับสิ่งที่มหาลัยได้เริ่มต้นไว้ในหลายปีที่ผ่านมาก็คือการเป็นมหาลัยสร้างสรรค์เรามีความพร้อมตั้งแต่เรื่องหลักสูตรนะครับหลักสูตรเราก็แน่นอนเราก็ต้องจัดการให้ให้สอดคล้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน สี่ถึงห้า ปีข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นอาเซียน Architect ซึ่งอยู่ในกรอบของ เอ อี ซี เราก็ใช้การศึกษาแบบ bilingual ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษในเรื่องของผู้สอนทั้งอาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษซึ่งเป็นนักวิชาชีพจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญสิ่งแวดล้อมหรือสถานที่หรือสิ่งอำนวยความสะดวกมหาวิทยาลัยกรุงเทพมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้วมีแหล่งเรียนรู้เรามีสถาปัตยกรรมที่ได้รับรางวัลมากมายนี่คือสิ่งที่ที่เรามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่โรงเรียนสถาปัตย์ควรจะให้กับ นักศึกษาคือการยอมรับในความคิดของนักศึกษาแล้วก็ช่วยผลักดันทำให้นักเรียนของเราเนี่ยมี character ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของสถาปนิกเลยคือมีความกล้าบางทีสำคัญกว่าความคิดสร้างสรรค์อีกนะคือถ้าเกิดเรามีความกล้าเนี่ยมันสามารถจะผลักดันให้เราประสบความสำเร็จได้ได้เร็วกว่าอีกอะ
ฉะนั้นการเรียนเนี่ยผมคิดว่าหยุดนิ่งไม่ได้ คิดอะไรที่ที่ที่สอดคล้องคิดอะไรใหม่ๆ อาจจะแปลกไปบ้างแหวกแนวไปบ้างนั่นคือสิ่งที่เราเดินออกมาจากกล่องนั่นคือชีวิตหรือสิ่งที่มันเป็นเรื่องของนักศึกษาสถาปัตยกรรมจริงๆ
จริงๆแล้วโรงเรียนที่ผมชอบนะฮะมันเป็นโรงเรียนที่ที่แทบจะสอนน้อยมากนะครับแต่ว่าทำเยอะแล้วก็เป็นการทำด้วยมือนะครับเป็นโรงเรียนซึ่งแทบที่จะให้เด็กเนี่ยได้ลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยมือของตัวเองแล้วเชื่อว่าการเรียนรู้ที่มาจากการทำเนี่ยมีนัยยะที่สำคัญมากกว่าการสอนนะครับ
มีมากๆเลยมหาวิทยาลัยที่มี กลุ่มคนที่มีความคิดคล้ายๆกัน แล้วก็สังคมที่ครีเอทีฟเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งจริงๆที่ผมชอบมหาวิทยาลัยกรุงเทพพวก art พวก shop พวกอะไรเนี่ยมันเป็น environment ที่ดีมาก แล้วมันจะมีสังคมของคนกลุ่มคนที่ไป ทางเดียวกัน สภาพแวดล้อมที่ดีมันก็นำไปสู่การศึกษาที่ดี
ถ้าเกิดจะมีเด็ก แปดสิบ คนที่จบไปจากโรงเรียนสถาปัตย์ที่มองเทพอ่ะมันก็จะเป็น แปดสิบ คนที่เป็นยอดมนุษย์สถาปนิกอ่ะหวังว่าการเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสถาปัตย์เนี่ยจะเป็นโอกาสที่เราจะได้มาแชร์ความรู้กัน แล้วเจอกันนะครับ